แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซา
แซ่บพาซ่า
คุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุชบอกก่อนเลยว่าเขากลับเข้าครัวแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำทับทิมกรอบจากดอกอัญชัน ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าทานมากแล้วก็ทำตามได้ไม่ยากด้วยค่ะ
โอ้โฮ น่าสนใจขนาดนี้ต้องทำตามแน่นอนครับ
อืม
รวมถึงวันนี้มีโปรครับสำหรับครีมทาฝ้า ดรจิว ปกติเนี่ยราคานะ หนึ่ง หลอด หนึ่งพัน บาท วันนี้ฮะจัดโปร
อืม
สาม หลอดไม่ถึง หนึ่งพัน บาท คุณผู้ชมต้องรีบโทรเลยนะ
อืม
ใครที่เป็นปัญหาอยู่ ผมบอกเลยว่าจัดได้เลยนะครับ
โปรดีจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องฮะ
ส่วนข้างหน้าเรานี้ค่ะ อันนี้นะคะคือของดีจากจังหวัดสระแก้วค่ะ
อืม
ซึ่งที่สระแก้วนะคะเขามีตำนานเล่าขาน ห้า ชาติพันธุ์ด้วยจะมีอะไรบ้างเราไม่รอช้าไปแซ่บกันเลยค่ะ
โอ้โฮ
ไทยแซ่บ หนึ่งปีมีครั้งเดียว ชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยววิถีชุมชน สัมผัสอารยธรรมชาติพันธุ์ท้องถิ่น กับงานเล่าขานตำนานห้าชาติพันธุ์ ที่เตรียมจัดขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมนี้ บริเวณลานสยามมิน เทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรม แสงสีเสียง เล่าขานตำนานห้าชาติพันธุ์ ทั้งย้อ ลาว เขมร จีน และเวียดนาม ได้ชมขบวนพาเหรดของห้าชาติพันธุ์ ได้ชิมอาหารพื้นถิ่นหาทานยาก ยังมีของฝากและสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดสระแก้วให้ช็อปอีกมากมาย ไปรู้จักกับงานนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอง
ท่านรองคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เรื่องของตำนานเล่าขาน ห้า ชาติพันธุ์มีที่มายังไงบ้างคะ
อืม
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อปีที่แล้วผมได้มารายการนี้ แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ได้มาเชิญชวนไปเที่ยวงานอาหารห้าชาติพันธุ์นะครับ
ครับ
ปีที่แล้วเราก็เน้นเรื่องอาหารเป็นหลักนะครับ แต่ว่าคนที่
อืม
อืม
ไปเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็จะถามว่า เอ๊ะ แล้วห้าชาติพันธุ์นี้มีอะไรบ้าง
อ
มีอะไรบ้าง
แล้วเขา
า
อืม
มาถึงอรัญญประเทศมาถึงสระแก้วได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตเล่ารวมๆสรุปรวมๆ
ได้
ได้เลย
นะครับว่า
เลยค่ะ
ครับท่าน
ห้าชาติพันธุ์เนี่ยนะครับ ก็ชาติพันธุ์แรกก็คือย้อนะครับย้อ
อืม
อืม
นะครับ ย้อเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มคนลาวกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็อพยพถูกกวาดต้อนมาจากสงครามในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถูกกวาดต้อนมาตอนท่านไปทำสงครามเจ้าอนุวงศ์นะครับ
อ
อืม
ย้อนะครับ
ืม
ชาติพันธุ์แรก ชาติที่สองก็ลาวนะครับ
ค่ะ
อืม
ลาวกับยอเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแต่แต่ลาวเนี่ยจะมาจากทางหลวงพระบาง
อืม
แล้วก็เวียงจันทร์แล้วก็เมืองเชียงขวางนะครับ
อ๋อ
ก็มาในสงครามคราวเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ
ครับ
ถูกกวาดต้อนมา
ืม
อืม
ส่วนคนเขมรเนี่ย ก็น่าเชื่อว่าคนเขมรเนี่ยกับคนไทยเนี่ยไปมาหาสู่กันเพราะดินแดนมันติดกัน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์เป็นเป็นพันๆปีแล้วนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้ายุคใหม่หน่อยก็ในช่วงสงครามตั้งแต่กรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีสงครามกันตลอด
อ
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยคนเขมรก็น่าเชื่อว่าข้ามไปข้ามมากันอยู่ตลอดเวลานะครับ
ืม ค่ะ
รวมถึง สาม จังหวัดที่ที่ท่านเคยถ้าท่านดูประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งเสียมราชพระตะบองศรีโสภณเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยเป็นจังหวัดของประเทศไทยแต่ภายหลัง
อืม ค่ะ อื
อืม
เรา
ม
เสียดินแดนไปให้ทางกัมพูชาเนี่ยก็เชื่อว่าคนไทยคนเขมรเนี่ยก็ต้องข้ามไปข้ามมากันอยู่ตรงนั้นนะครับนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ ส่วนคนจีนนะครับ
ครับ
คนคนจีนกับคนเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะอาศัยอยู่ในสามจังหวัดของของกัมพูชาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
อืม
อืม
พอพอดินแดนตรงนั้นเนี่ยตกเป็นของกัมพูชาเนี่ยคนจีนกับคนเวียดนามส่วนหนึ่งเขาจะอพยพเข้ามาอยู่ที่ฝั่งไทย
ค่ะ
ก็เลยเกิดการแลกเปลี่ยนเป็นมาอยู่กับมาอยู่ร่วมกับคนไทยดั้งเดิมที่อยู่ในพื้นที่นะครับทุกวัน
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นห้า
นี่
ใช่ครับเป็นห้าชาติพันธุ์ใช่
ชาติพันธุ์ที่อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอาล่ะดังนั้นผมถามเลยว่าในงานนี้มีไฮไลต์อะไรพิเศษบ้างครับท่านรอง
ครับก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
อืม
คนมาเที่ยวงานก็ถามว่าเอ๊ะเข้ามากันยังไงนะครับ
เออ
อืม
ปีนี้เราก็เลยจัดให้ให้ให้เรียนรู้เลยว่าเข้ามากันยังไงนะครับ
ค่ะ
มีเวทีเสวนาทางวิชาการนะครับพูดในเชิง
อืม
อืม
วิชาการในเชิงประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็ในพอพูดในเชิงวิชาการแล้วอาจจะหนักไปนะครับเราก็ถอดมาเป็นการแสดงแสงสี
อ
อา
เสียง
าไปดูโชว์
อันนี้ดูแล้วก็เข้าใจง่าย
สื่อผสมใช่ครับอ่าดู
นี่
อืม
ดูให้เข้าใจง่ายว่า
ค่ะ
เอ๊ะเข้ามากันยังไง
มีที่มาที่ไปยังไง
อ่ามีมีมายังไงใช่ใช่ใช่ผ่านการแสดงแสงสีเสียงซึ่งเราจัดงานนี้เราจัดสองคืนก็มีการแสดงแสงสีเสียงทั้งสองคืนเลย
เล่าเรื่องราวผ่านการแสดง อืมๆ จัดเต็ม
โอ้โฮ
จัดเต็มครับจัดเต็มครับ
ไปดูกันได้แต่ที่บอกว่าจัดเต็มยิ่งกว่า
นี่
นี่คืออาหารทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยครับ เริ่มต้นให้เราหน่อย นี่คือชาติพันธุ์แรก คืออาหารประเภทไหนครับ
อันนี้เป็นอาหารย้อนนะครับเป็น
ค่ะ
อืม
ซัวไก่นะครับ
ซั้วไก่
ซั้วไก่
ซัวไก่คล้ายๆต้มยำคล้ายๆต้มยำไก่นะครับแต่ว่าจะใส่ผัก
อืม
อ๋อ
แพรวนะครับใส่ผักแพรว
ผักแพว อืมค่ะ
ที่ที่คนบ้านเราก็จะกินกับแหนมเนืองนะครับผักแพรวนะครับแล้วนั้นจานข้างหน้านั้นก็จะเป็นเหงียนบักเขือ
ค่ะ โอ้โฮ
เหงียนบักเขือก็ถ้าภาษากลางก็คือซุปมะเขือ
อ๋อค่ะ
ซุปมะเขือนะครับทานกับผักที่เป็นเครื่องเคียง
อ
นะครับก็อร่อืยแซ่บนะครับ
ม ค่ะ คุณป๊อปปี้ชิมอะไรไปคะ?
เมื่อกี้ผมน่าจะชิมผักแพวต้มอะไรนะครับต้ม
เหมือนต้มยำ
ไก่
ไก่ใช่ไหมครับ
ไก่อะ
ซัวไก่
ซั้วไก่กลิ่นเหมือนต้มยำไก่
ครับ ครับ
อืม
แต่จะมีความเปรี้ยวโดดกว่า
ครับ
อืม
กลิ่นเปรี้ยวนำมาก่อนเลยแล้วก็มีความหอมของ
ครับ ผักแพรว
ผักแพว
อ
ครับ
ที่กลิ่นชัดเจนมาก
า
ใครที่ไม่เคยลองแนะนำ
ครับ
นี
ครับ
อร่อยเหมือนกัน่
ครับผม
อืม
อืม ถัดมาค่ะ อันนี้ของชาติพันธุ์
อันนี้เป็นเป็นของชาติพันธุ์ลาวนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นแกงแกงเปิด
อ๋อ
แกงเปอะ
นะครับแกง
อันนี้บ้านเราก็ค่อนข้างคุ้นเคย
แกงแกงเปิดค่อนข้างคุ้นเคย
ค่ะ
อืม
ถ้าท่านไปนี่ตอนนี้ของดีแน่นอนเพราะว่าฤดูฝนใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หน่อไม้ออกเยอะ
อร่อยเลย
อร่อยเลยครับอร่อยเลยครับไปเจอ้
โอ
ผสมกับกลิ่นปลาร้านิดนึงนะครับ
อื้อ
ของแท้
โอ้โหรับรองแน่นอนครับของแท้
ฮือ
อร่อยของแท้
ครับ
อันนี้นะครับ
อร่อยแน่นอน
เออ
ถัดมาตรงนี้เลยครับ
ครับครับผม โซนนี้ก็จะเป็นของอาหารชาติพันธุ์เขมรนะครับ
ค่ะ
อืม
อันแรกนี่ก็เป็นข้างหน้าเนี่ยคล้ายๆต้มข้าวต้มมัดนะครับก็เป็น
เออแต่
อัญชรอมจุกนะครับ
อันฉลอมจุ๊กคือไส้อะไรล่ะครับเนี่ย
อัญชรอมจุกเป็นข้าวต้มมัดแต่ว่าไส้หมู
อ๋
อืม
อ่ ไส้ไส้ไส้หมู
คืออย่างภาคกลางจะเป็นไส้กล้วย
อ
ไส้ใช่คืรับ
ไส้เผือก อะไรงี้เนาะแต่อันนี้
ม
นี่เป็นเป็นไส้หมูนะครับ
คือไส้หมู
แล้วก็นี่เป็นข้าวต้มด่าง ก็เป็นข้าวเหนียวที่เขามานึ่งกับน้ำด่างนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะทำไปในงานบุญนะครับ
อืม
แล้วก็มีคติความเชื่อ คือเขาจะมัดเป็นพวง ๆ เป็นคติ
อ๋อ
คติความเชื่อว่าเป็นงานบุญ แล้วก็ไปงานในใช่ครับอ่ามารวมมาบุญกันครับ
มัดรวมรับมัดรวมบุญมาฝากอะไรงี้เนาะ
ครับผม
โอ้เอางี้ให้พี่ฝนเล่าหน่อยว่า
อืม
ครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ?
อารมณ์เหมือนข้าวต้มมัดบ้านเรา เพียงแต่ว่าไส้ข้างในมี
อืม
มีความเป็นหมูนิดหนึ่งแล้วก็มี
ครับ
อ๋อ
ถั่ว ๆ ด้วย
ครับ
เออ
คล้าย ๆ ข้าวต้มมัดผสมบ๊ะจ่าง อะไรประมาณ
ครับประมาณอย่าง
อ๋
นั้นน่ะค่ะ
นั้นครับ
อ
แต่อร่อยนะคะ
ครับผม
เออเห็นภาพ
อร่อยครับ ครับ
อืม
นี่
ผมครับ
อร่อยเลย
น่าทานเหมือนกันถัดมาครับ
ครับ
อันนี้คืออาหารเวียดนาม
อันนี้คืออาหารเวียดนามนะครับ คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อืม
คือเรื่องของแหนมเนืองนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่จะเรียนว่าแหนมเนืองที่ทางสระแก้วเนี่ย
ขึ้นชื่อ ครับ
ค่ะ
ทางอรัญประเทศเนี่ยจะเป็นอิทธิพลจากเวียดนามใต้นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็จะต่างจากน้ำจิ้มนะครับน้ำ
ค่ะ
เออ
จิ้มก็จะไม่เหมือนอาหารเวียดนามที่เราเคยทานกันที่กรุงเทพที่
ที่ชินใช่ไหมอืม
ดูแบบจัดจ้านไหมคะ?
อ่าเขา เขาจะเป็น เป็นน้ำใส ๆ แต่ว่า
เออใช่
มี
ๆ
เอ่อ ความจัดจ้านนี่คืออยู่ที่น้ำส้มพริกน้ำส้มที่ที่
อ๋อค่ะ
อืม
ลูกค้าสามารถที่จะปรุงได้เองตามตามใจ
เพราะเดิมทีจะเห็น
ค่ะ
ชอบ
สีเป็นข้น ๆ ออกถั่ว ๆหน่อยเนาะแต่อันนี้จะเป็
อาใช่ครับ
อันนี้เป็นใสๆ
นความใสเลย
ใช่ ใช่ครับ เป็นใส ๆ แล้วก็
อ๋อน่าทาน
อืม
อีกอันหนึ่งที่อยากได้แนะนำนะครับอาหารจะทานยากนิดหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหมครับ?
คือจ๋าวหล่องเนี่ยนะครับ จ๋าวหล่องเนี่ยเป็นข้าวต้มนะครับ
คืออะไรครับ?
เหมือนข้าวต้มใส่เครื่องในหมู
อืม
อืม
นะครับแต่ที่จะแปลกคือว่าใส่เลือด
อ
ค่ะ
เหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
าคือจะเป็นเลือดต้มสุกแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ว่าคนที่มองภาพอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ มันจะคาวไหม แต่ว่าลองไปชิมดูครับ
อืม
รับรองว่าอร่อย
ไม่คาวและอร่อยด้วย
ไม่คาวไม่อ อร่อยแน่นอน
พูดได้เลยว่า
เพราะเรา
ครับ
เข้มข้น
ได้ชิมปีที่แล้วจำ
ผมได้ชิมแล้ว
ถูกต้อง
ได้
ครับได้ชิมแล้วครับ ครับ
<chuckles>
อร่อยเข้มข้นจำได้เลยจานเนี้ย
ผม อร่อยเข้มข้นครับ
ค่ะ
แล้ว
ถัดมาครับนี่เลย
ข้างบนนี้ข้างบนนี้ก็เป็นอาหารจีนทั้งหมดนะ
อ
นี
ครับ เป็นอิทธิ
ืม
่
พลของคนจีน จีนแท้ ๆ เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นผัดหมี่สะท้อนถึงความอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
อายุยืน อ
ค่ะ
นี่ก็เป็นติ่มซำนะครับ
า ครับ
อืม
เป็นซาลาเปา
มีครบ
โอ้โฮ
นะครับ มีครบมีเผือกทอดนะครับ
และอันนี้ล่ะคะ?
อันนี้ก็เป็นเป๋าฮื้อครับ
เอ๊ะ ต้องมัน
เอ๊ย
เอ๊ะ มันเป็นคำถามไหมคะเป๋าฮื้อ
ไม่ต้องพูด <chuckles> เป๋าฮื้อนี่คือหอยเป๋าฮื้อพี่ฝน <chuckles>
ใช่หรือเปล่า อ้าว งั้นเดี๋ยวชิมก่อน ขออนุญาตชิมก่อน
<laughs> ครับงั้นเชิญคุณน้ำฝนชิมครับ
พอถามถึงหอยเป๋าฮื้อต้องมีมุกนี้เข้ามาทันทีเลยนะครับ
ได้ค่ะ
นอกจากหอยเป๋าฮื้อแล้วยังมีอะไรอีกอื่นอีกครับเนี่ย?
<chuckles> ก็มีมีเป็ดนะครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็นเกี๊ยวนะครับ
เออ
เกี๊ยวนี่ก็อาจจะเป็น
อืม
อ่า สองจานนี้ก็จะแตกต่างกันตรงน้ำ ร น้ำราดนะครับ อันนี้ก็จะประยุกต์ขึ้นมานิดหนึ่งก็เป็น
อ๋อ
อ่า หม่าล่า
หม่าล่า
อืม
นะครับอ่าลูกค้าที่ชอบ่แซ่บๆนิดหนึ่งไปตัด
นี แซ่บๆเผ็ดๆลิ้น
อืม
กับอาหารจีนที่รสชาติอาจจะไม่ค่อยเข้มข้นก็
ชาๆ ครับ
หม่าล่านะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเผือกทอด
ทอด
เผือกทอดนี่เขาบอกว่าเป็นเมนูปราบเซียน คือ
ถ้าไม่ดีนี่ไม่อร่อย
ถ้าถ้าไม่ไม่มันจะไม่ฟูแบบนี้นะครับ
อืม
นี่
ครับ
ค่ะ
อ้าวพี่ฝนเล่าสั้น
ครับผม
ๆ เป็นไงรสชาติ
ดี อร่อย ก็คืออาหารจีนอะเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
นะ จริง
ครับ
ดี แต่ว่าทีนี้นอกจากที่เรื่องของอาหารของห้า
อาหารแล้ว
ชาติพันธุ์แล้ว
ครับ
อืม
ของช็อปปิงก็มีเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
มีอะไรบ้างคะท่านรองคะ?
ครับผม ครับ อ่า แรกก็เป็นพระ พระมองตามนะครับ
อืม
พระมองตามเนี่ยเป็นเอา
เออ
นี่เลย
หินทรายนะครับ หินทรายมาบดแล้วก็มาอัดเป็นพระนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
พระมองตามนี่คือเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ย ท่านก็จะมองตามเราไปตลอด
ค่ะ
อ๋อ
นะครับสะท้อนว่า
นี่
อ่า หลักคำสอนทางศาสนาหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระนี่ก็จะดูแลเราตลอดเวลา
อ
อ๋
ื
นะครับ
อเห็นเราอยู่ทุกที่
มค่ะ
ใช่เห็นเราอยู่ทุก
เป็น
นี่เรา
ที่ครับ
ของฝาก
เห็นท่าน ท่านก็เห็นเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ของฝากให้ผู้ใหญ่ดีมาก
นี่
ๆเลย
ครับ
จริงครับ
ค่ะ
ครับก็จะมีหลายขนาดนะครับมีหลายขนาด
นี่นอกจาก
อืม
อ่า พระมองตามแล้ว มีผ้าอะไรอีก โอ้ นี่ผ้าขาวม้าเหรอครับนี่
ผ้าสวยมาก
ผ้าที่ลายๆนี่เป็นผ้าขาวม้าทั้งหมดเลยนะครับมี
ค่ะ
เออ
ทั้งเป็นทั้งผ้าชิ้นนะครับ
ค่ะ
ผ้าชิ้นแล้วก็ผ้าชิ้นเนี่ยก็เรามาเพิ่มมูลค่าโดยการทำเป็นเนคไทนะครับเป็นเน
อืม
อ๋อ
คไทเป็นชุดแฟนซีด้านโน้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับมาทำเป็นมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่ไม่ได้ตัดเลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยพอท่านแกะท่านก็สามารถ
อา ค่ะ ทั้งผืน
ใช้งานได้เลยเหรอครับ?
เป็นทั้งผืนก็นุ่งได้เลยนะครับ
อ๋อ
โอ้
นุ่งได้เลย
แล้วเดี๋ยวนี้ผ้าขาวม้าสีสวยมาก
วัยรุ่นมาก
ครับผ้าขาวม้าสีสวยมากแล้วนี่เอามาทำเป็นกระเป๋านะ
เอ
ค่ะ
ครับเป็นกระเป๋า
อใบประมาณเริ่มต้น
กระเป๋าจาก
ครับ
เท่าไรครับเนี่ย?
สวย
เป็นประมาณใบละประมาณ พันห้าร้อย บาทเริ่ม
นี
นี
ต้นไป่นะครับ
่สวยเลย
สวยงานดี
นะครับ นะครับ
นี่ใบนี้นะคะ
คุณภาพ
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเป็นผ้าเป็นผ้าไหม
ผ้า
ครับ
ผ้าไหมเป็นลายลายของจังหวัดสระแก้วนะครับมี
ไหม ค่ะ
อืม
ลายปราสาทสะเดาะก๊อกธมนะครับมีลายผีเสื้อแล้วก็มีลายดอกแก้ว
อา นี่ โอ้โฮ
นี่
อันนี้เป็นสีธรรมชาติทั้งทั้งหมดนะครับย้อมสีธรรมชาติใช่ครับ
โอ้สวยเลยค่ะ นี่ขนาดสีธรรมชาติโอ้โฮ
ใช่ใช่ครับผม
เป็น
ครับ
สวยมาก
งานผ้าที่ต้องบอกว่าทั้งผ้าขาวม้า ผ้าไหม คือสวยจริง
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็
อืม
ๆเนาะ
รวมถึงตัวที่ผมใส่อยู่ด้วย
นี
นี่ แล้วก็ราคาจับ
่
ราคานี่ประมาณเมตรละประมาณพันไม่เกินพันหนึ่ง
ต้องได้ใช่ไหมคะ?
โอ้ราคา
ร
นะครับ
น่ารัก
ผ้าไหมนะคะ
ครับผ้าไหมครับ
เออ
ราคาดีมาก
ครับผมครับครับผม
นี่ รวมถึงมาสินค้าทางวัฒนธรรมกันบ้าง
อืม
ครับสินค้าทางวัฒนธรรม
นี่ก็น่าสนใจทั้งนั้นเลย มีอะไรบ้างครับ?
ครับ อันนี้เป็นหนังนะครับหนังแกะสลัก
อ๋
นะครับเป็นหนังแกะ
อืม
อ
สลักก็สะท้อนความเชื่ออย่างช้างก็เรื่องของความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ความยิ่งใหญ่นะครับของสิงห์นี่ก็จะเป็นอำนาจวาสนาบารมีนะครับแล้วก็นอก
อืม ค่ะ
อืม
นั้นเราก็ยังสามารถที่จะแกะได้ตามที่
ตามที่เรารีเควสต์
ลูกค้า
ลูกค้า
ได้
สั่ง
ต้องการใช่ครับ
อ
แล้วก็มี
ใช่ครับ
า
สินค้าวัฒนธรรมอีกมากมาย ทั้งงานไผ่เอยงานเซรามิกเอย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
สามารถช็อปได้ทุกอย่างในงานนี้
ใช่ครับ
งานวันไหนถึงวันไหนครับท่านรองครับ?
งานมีตั้งแต่วันที่สามนะครับสามสิงหาถึงกับวันที่สี่สิงหาสองวันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เรียนเชิญไปเที่ยวกันนะครับวันที่สามเนี่ยเป็นมีขบวนแห่นะครับมีพิธีเปิดแล้ว
เออ
อืม
ก็มีการแสดงบนเวทีนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้คือทั้งสองวันเนี่ยตอนช่วงเวลาสองทุ่มนะครับก็จะได้ชมแสงสีเสียงสื่อผสมนะครับ
ค่ะ
จัดเต็ม
ห้าตำนานตำนานห้าชาติพันธุ์นะครับ
งานจัดตรงบริเวณไหนคะ?
นี่
งานจัดตรงบริเวณลานสยามินนะครับลานสยามินนี้ก็คือท่านก็
อืม
search ไปได้เลยนะครับอยู่บริเวณเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
นี
นี
นะครับจังหวัดส่ระแก้วครับ
่ เดินทางไปเที่ยวกันเยอะ ๆ ครับวันที่สี่
ครับเดินทางไปเที่ยวกันเยอะๆครับ
วันที่ สาม และวันที่ สี่ นี้เนาะขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมใช่ครับผมขอบคุณ
ท่านรองครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะ พี่บุชมารอนะคะ จะมาทำทับทิมกรอบอัญชันให้ดูกันว่า เอ๊ะ ทำยากง่ายยังไง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมีโปรดีๆจากดร.จิลด้วยค่ะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
แซ่บพลาซ่า
ค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะ พี่บุชรออยู่แล้วนะคะ ทับทิมกรอบจากดอกอัญชันจะสวยและน่าทานขนาดไหนไปดูค่ะ
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน เบบีครับวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูไพลินกรอบอัญชันครับผมไปเดินตลาดมาครับได้อัญชันมาถุงเบอร์เริ่มหกสิบบาททั้งหมดนี้เลยฮะนำไปต้มครับกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับอัญชันประมาณยี่สิบกว่าดอกทุกคนให้สีเข้มๆเลยครับผมเพราะเราจะเอาน้ำอัญชันเนี่ยไปย้อมตัวไพลินกรอบที่เรากำลังจะทำนี่แหละครับใส่มะนาวสักเสี้ยวหนึ่งครับผมเขาก็จะให้สีที่เป็นแปลงๆสีม่วงมาหน่อยสวยกว่าเดิมนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมสีสวยมากไหนๆต้มทั้งทีน่าจะต้มไว้ดื่มด้วยนะและเราก็จะเอาแห้วนะครับหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆนะครับผมลงไปย้อมสีเลยครับซึ่งเราจะต้องทิ้งไว้สองชั่วโมงขั้นต่ำเพื่อให้สีติดครับผมต้องใจเย็นหน่อยนะจ๊ะแม่เมนูนี้ต่อมาเราจะมาทำน้ำลอยนะครับก็คือน้ำเชื่อมเลยครับผมซึ่งใครมีน้ำมะพร้าวสดนะครับก็จะยิ่งหอมเลยครับใช้แทนน้ำเปล่าครับผมได้น้ำลอยแล้วก็เก็บไว้ก่อนครับครบสองชั่วโมงแล้วครับผม ครบสองชั่วโมงแล้วสีก็ติดแห้วของผมพอควรเลยนะครับสะเด็ดน้ำนะครับและนำมาคลุกเคล้ากับแป้งมันสำปะหลังครับผมแล้วก็คลุกตัวแห้วให้เคลือบแป้งทุกชิ้นเลยนะครับจากนั้นก็ทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกด้วยตะแกรงนะครับก่อนที่จะนำไปต้มในน้ำเดือดๆครับผม สังเกตได้ว่าเขาจะลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกดีแล้วก็นำมาพักไว้ที่น้ำลอยครับหรือน้ำเชื่อมนั่นแหละครับที่เราทำไว้ มาใกล้เสร็จแล้วครับทุกคนเหลือน้ำราดกะทิง่ายๆด้วยการใช้ใบเตยต้มกับกะทินะครับใส่เกลือใส่น้ำตาลและเราก็มาจัดจานกันดีกว่าครับ ใส่ไพลินกรอบอัญชันลงไปแล้วก็น้ำราดกะทิหวานเค็มนะครับผมผมขอใส่งาคั่วลงไปด้วยนิดนึงทานแล้วก็จะมันๆนะครับผมตกแต่งด้วยดอกอัญชันสดแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับผมจะเสิร์ฟร้อนเสิร์ฟเย็นก็อร่อยนะครับเมนูนี้แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับคุณผู้ชมผมจะไปเที่ยวไหนหรือจะทำเมนูอะไรต้องรอติดตามครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
โอ้โฮ ดูพี่บุชแล้วรู้เลยว่าทับทิมกรอบจริงๆแล้วทำตามได้ง่ายมากเลยอืม
ใช่แล้วล่ะครับผมเอาละฮะตอนนี้นะต้องบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านะครับอันตรายกว่าที่คุณผู้ชมคิดจะเป็นยังไงไปชมครับ
ไอน้ำมันระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กมาก จะรวมตัวกับโพรพิลีนไกลคอล กลีเซอรีน และสารเคมีอันตรายอีกมากมาย อาทิ นิโคตินเป็นสารที่ทำให้เกิดการเสพติด เมื่อเข้าไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีในร่างกาย จึงรบกวนระดับโดปามีน ซึ่งเป็นสารที่ควบคุมความสุขของร่างกาย และทำให้ร่างกายต้องการปริมาณนิโคตินที่มากขึ้น สารหนูสร้างความระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ สารโลหะหนัก แคดเมียม และตะกั่ว เป็นสารก่อมะเร็ง โพรพิลีนไกลคอล ทำลายชั้นของเหลวของดวงตา กลีเซอรีนทำให้วิงเวียนและคลื่นไส้ ฟอร์มาลดีไฮด์ทำร้ายเยื่อบุทางเดินหายใจ ทั้งนี้องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้ระบุว่ามีสารเคมีกว่า ยี่สิบหก ชนิด เป็นสารเคมีที่มีอันตรายต่อร่างกาย บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด เลิกบุหรี่โทรฟรี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
โอ้เห็นว่าหอมแบบนี้แต่บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิดจริงๆนะครับ
อืมค่ะ อันนี้ดีกว่า คือละครของช่องสามเราคืนนี้อย่าลืมดูกันนะคะ
เออ
น่านฟ้าชลาลัยเป็นตอนที่สองแล้วค่ะ
นี่โอ้ยเข้าละครได้ไงสุดยอดมากพี่ฝนนะฮะ
อ้าว ก็สิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งที่ดี เหมือนพี่อะต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ค่อยดี
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดเหรอ
แหมเอาละครับคุณผู้ชมครับจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับอะไรยืนภูมิใจมุกตัวเองอยู่เหรอ
แซ่บพลาซ่า